และก็แม่ย่านางพญานาคีศรีประภานะฮะ พระมเหสีของท่านติดตามผมด้วยนะฮะกดด้วยนะฮะหมูพิมพ์เขาค้อนะฮะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะครับ มาชมบารมีปู่นะครับ ช่วงเย็นของวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน หกแปด นะครับ มาดูที่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับปู่พญาเขกหิรัญ นะครับ เหมือนน้ำตาของปู่ไหลออกมาที่ดวงตาท่านนะครับ นะดูดีๆครับ จะเห็น เป็นแสงสีทองครับ ไหลลงมาจากดวงตาท่านนะเราจะซูมให้ดูชัดๆอีกครั้งครับ นะเดี๋ยวเราจะซูมให้ดู เหมือนท่านร้องไห้เลยครับดูครับนะ เป็นเม็ดสีทองเห็นไหมครับไหลลงมาจากดวงตาท่าน นะ นะ ดูนี่ครับเอ๊ะ ทำไมถึงปู่ถึงร้องเนาะวันนี้ดูครับดูดูชัดแจ๋วเลยครับ เหมือนปู่ร้องไห้เลย เหมือนส่องประกายหรือน้ำตาไหลน่ะ
ที่ไลฟ์สดๆนะฮะอยู่ในลานสักการะที่เก่านะ อยู่หน้าองค์หินท่านปู่พญาเข็กนะครับ
เหมือนน้ำตาท่านไหลเลย
นะฮะ นะฮะใครที่มาแล้วคอมเมนต์ได้นะครับ
เป็นไรเนาะนี่เหมือนร้องไห้เลยเนี่ย ดูครับเป็นสายลงมาเลย
เชิญนะฮะใครที่จะสวดนะฮะเหลือหนึ่งนาทีนะครับ เหลือหนึ่งนาทีผมจะนำสวดนะฮะเดี๋ยวขอผมยืนแป๊บนึง นะผมจะนำสวดไหว้ปู่นะ ปู่พญาเข็กหิรัญธาตุนาคราชและแม่ย่า
นี่ตรงดวงตาครับ
นางพญานาคีศรีประภานะฮะ
มันสายน้ำตาลงไหลเลย
เป็นพระมเหสีของของท่านพญาเข็กนะครับแต่ตอนนี้ดินยังปกอยู่นะฮะยังไม่เปิดนะฮะ
เห็นไหมครับโอ้ย
นะฮะ
เหมือนท่านร้องไห้เลย ฮะ
นะฮะใครที่จะสวดเตรียมตัวนะฮะเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีนะฮะ นะฮะผมจะนำสวดพระคาถาสองบทนะครับ ระหว่างปู่พญาเข็กและแม่ย่านางพญานาคีศรีประภานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะนะฮะสดๆเลยนะฮะ ไม่ต้องเดินทางมานะฮะขอพรผ่านมือถือถือได้นะฮะที่การไลฟ์สดนะฮะ
นี่ฮะ
ส่วนเลขใครไม่เห็นเนี่ยเดี๋ยวผม ก่อนจะปิดผมจะให้เห็นเลขลำตัวอีกทีนะฮะยังยังอยู่นะเลขลำตัวผมมองไปตอนนี้นะครับ นะฮะ นะฮะ อ่าหนึ่งนาทีแล้วนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วตั้งนะโมด้วยกันนะฮะสามจบนะฮะ
เนี่ยมันท่านร้องเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สวดไปพร้อมฟังพร้อมกับพี่หมู
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายาวาจา จิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี พญาเขกหิรันธาตุ นาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ ทุติยัมปิ กายาวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีพญาเขกหิรันธาตุนาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิตติยัมปิกายาวาจา จิตตังอหังวันทานาคาธิบดีพญาเขกหิรันธาตุนาคราชวิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายาวาจาจิตตังอหังวันทา นางพญานาคีศรีประภาวิสุทธิเทวีปูเชมิ ทุติยัมปิกายาวาจาจิตตังอหังวันทา นางพญานาคีศรีประภาวิสุทธิเทวีปูเชมิ กายาวาจาจิตตังอหังวันทานางพญานาคีศรีประภาวิสุทธิเทวีปูเชมิ เมตตังจะมหาลาโภ ปิโย นาคะ ขันธปริตัง นะชาลีติสาธุสาธุ
สาธุสาธุ สาธุ
เลขที่ขึ้นที่ปู่ให้เลขที่ขึ้นณบัดนี้ ตามลำตัวปู่ที่ลูกได้เห็นลูกได้เผยแผ่ไปแล้วขอให้เลขชุดนี้ ได้ออกตามความประสงค์ของปู่ที่ปู่ให้โชคลาภกับลูกหลานลูกศิษย์ลูกหาผู้ที่แสวงบุญ
ดูแสงที่เงานะ เงาสะท้อน ขึ้นมาสีขาวๆ
นับถือ
ผมเห็นเลขสี่ตรงปากจะงอยปาก
ปู่พญาเข็กด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ขอให้ปู่บันดาลโชคทรัพย์ ให้ทุกคนหายจนมีแต่คำว่าร่ำรวยร่ำรวยด้วยเถิด
ตรงดวงตา
สาธุสาธุ ผมซูมให้ใหม่นะครับดูนะฮะ
ตรงดวงตาปู่น่ะเหมือนเนี่ยครับ
เลขที่ขึ้นลำตัวนะครับ
เหมือนท่านร้องไห้เลยนะ
เลขที่ขึ้นที่ลำตัวนะครับ
เป็นสายเลยครับ
ขอย้ำนะฮะ อันนี้เป็นการไลฟ์สดนะครับไม่ได้คิดอะไรนะฮะ
ตรงดวงตาท่านเห็นไหม เป็นสายทองทอง
แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะครับ
ไหล
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ที่อาจยับยั้งได้นะครับ นะครับ ผมจะซูมมาที่เลขนะครับขาวๆนะฮะมองเอานะครับ
ไหลเลยอ่ะ
เห็นไหมฮะนะครับแป๊บนึง
แต่ว่ามันเป็นแสงสะท้อนจาก
เห็นไหมฮะขาวๆนะตัวเลขนะฮะ
แสงแดดนะครับ แล้วมัน
นะอยู่ตรงนี้นะฮะ
ดันไปสะท้อนตรงดวงตา
ดูเอานะฮะเลขขึ้นแล้วนะครับ
พญาเขกพอดีมันก็เหมือนคล้ายๆสายน้ำตาเลย
ตัวใหญ่มากนะครับตัวใหญ่มากอยู่ลำตัว ตัวเลขท่านปู่ตอนนี้อยู่ลำตัวนะฮะไม่ใช่อยู่ที่หัว นะฮะ อันนี้ก็ฝากดูนะฮะผมซูมได้แค่นี้นะฮะเพราะ
แต่ว่าตรงจะงอยปากนะครับ
เพราะเป็นรุ่นเก่า
ที่ขึ้นมาสักครู่เนาะ นะครับดูเอานะ
ขอพรขอบุญบารมี
เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาไม่ทันรีบดูนะฮะเดี๋ยวผมจะหมุนกล้อง
นะ ลองให้ชัดๆแล้วก็มีบทสวดเพิ่มขึ้นมาคือ แม่ย่าศรีปทุม อะไรของ
ปู่ให้โชคนะฮะ
อ่า
เข้ามา
พี่หมู
หัว
สวดมาสักครู่นะครับเนาะ
ตัวเลยฮะตัวใหญ่มากนะครับตัวใหญ่มาก เพราะว่าก่อนเข้ามานี่ผมมาบอกปู่แล้วว่าจะเข้ามาสองวันผม
ชัดๆเลยครับนั่นนี่
มี
แปดนาทีเต็ม
มันนั้นรีบรีบ
เอาให้จุใจไปเลย
พลาดท่าไปหน่อยไม่ได้ล้มหรอกครับแต่ว่ามันติดเอง เส้น ไม่ได้ลงกระตุก
อีกมุมหนึ่งครับเราจะพาไปดูอีกมุมหนึ่ง
ก็เบาขึ้นแล้วฮะปู่
นี่มุมหนึ่งครับมุมข้างหน้า
วันนี้วันโกนนะฮะวันนี้วันแรงนะฮะ วันวันโกนนี่ปู่จะแรงอยู่แล้วนะฮะวันธรรมดาไม่เท่าไหร่นะครับเนี่ยเลขขึ้นวันนี้นะฮะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะฮะครับ แล้วผมเห็นที่ปู่แล้วนะครับที่หัวนะฮะตรงกอไผ่นะฮะ นี่ฮะนะฮะปู่ ปู่พญาเข็กหิรัญชาตินาคราชใหญ่นะฮะ ส่วนพระมเหสีชื่อ ย่า ย่านางพญานาคีศรีประภานะฮะอันนี้
ศรีประภาอ๋อ
ไม่เหมือนมากนะฮะแต่มีหลายท่านพระอาจารย์เกจิบอกผมแล้วว่า ปู่ได้ทำพญานาคนะฮะแล้วนะฮะ ภาคจิตแล้วนะเป็นเทวดานะฮะปู่นะฮะ ไม่เกินปีสองพันห้าร้อยสี่สิบได้เกิดแน่ ช้านะฮะอย่างไวก็หกเก้านะครับได้เกิดองค์พระมเหสีแน่นอนนะครับ อันนี้เราก็บอกต่อๆกันนะฮะแล้วเราติดตามดูว่ามันจะเกิดขึ้นจริงไหมนะครับ เพราะว่าไม่มีใครรู้ได้นะครับ แต่ก็เชื่อความเชื่อของ พระอาจารย์ของมาถามนะครับที่ที่ที่แจ้งผมมานะครับ แล้วก็แล้วแล้วแต่ท่านนะพระอาจารย์นะฮะ อาจจะมาถามแจ้งผมมาทีหลังนะครับ นะ ฝากติดตามผมด้วยนะฮะกดด้วยนะฮะหมูพิมพ์เขาค้อนะฮะของคนตำบลเขตน้อยนะครับเป็นคนไทยนะฮะ ที่อยู่สถานที่ผมนะฮะ เลย ก็เลย อยู่น้อยอยู่ตรงนี้มีคนไทยฮะ
หยุดร้องแล้วครับ
เจ้าเดียวที่อยู่
หยุดร้องแล้ว
เพราะว่า
ปู่หยุดแล้วหลังจากได้ยินบทสวด ตอนสวดน้ำตาไหลเลยครับ
เหมือนกันนะฮะแต่ว่ามันไม่เหมือนเหมือนเป็นจิตเป็นใจฮะ
นะครับก็ พิจารณาเอานะครับในงวดวันที่ หนึ่งธันวานี้เลยครับเด้อวันนี้ก็วันที่
ว่า
สิบเก้าแล้วนะ ก็จะถ่าย บารมีปู่ให้ดูทุกวันครับ อัปเดตให้ดูว่าการเปลี่ยนแปลงของปู่ไป
แล้วก็
จะเปลี่ยนแปลงยังไงจะมี อ่าเขาเรียกว่า
แต่ถ้าวันหนึ่งวันใด
ปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นไหมอย่างเมื่อสักครู่นะครับเนาะ
องค์ใหญ่
ท่านร้องไห้นะครับ
ติดและองค์ใหญ่นะฮะ
แล้วก็อันนั้นเลยท่านร้องไห้ครับ
ปู่เขาเรียกที่สุด
เป็นแสงเอ่อ
ที่เกิดเหมือนปู่
เป็นน้ำตาไหลออกมาจากดวงตาท่านนะ
คนที่จะสร้าง สวยนะฮะนี้ตั้งตั้งมาแล้ว
ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะขอให้ทุกท่านโชคดี
กดไลค์ให้ด้วยนะ
ดูให้บรรชมบารมีชัดๆขอบคุณครับ เห็นเลขอะไรก็คอมเมนต์เราก็แล้วกัน ดูเอาเองครับ <laughs> ดูเอาเอง ผมก็ฟันธงไม่ได้ครับแต่ว่า
วันนี้ครั้ง
ตอนแรกที่แดดส่องมาผมเห็นเลขสี่ตรงจะงอยปากครับ
ให้ย่านางพญา
เลขจะงอยเลขสี่งอยปาก
ซึ่งเป็นพระมเหสีของ
ขอบคุณอีกครั้งครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
มามาสวด